หลังจากหลุดกรงออกไปเที่ยว สี่ห้ามื้อ เจ้ายอดวิชา ลองออกมา test ว่าจะจ๊วดคือเก่าบ่ ออกมา test เฮ็ดงานนำเช้านี้ อืม จ๊วดคือเก่าครับ บ่ฮู้ว่านกป่าสิมาบ่ไม้เดิมๆครับ ที่ทำงาน นึกว่าสิบ่ได้คืนแล้ว เจ้ายอดวิชาหลุดกรงไปสี่ห้ามื้อครับ เอาบักเอี่ยวต่อกลับคืนมาได้ครับ ลองออกมา test ครั้งแรกครับ ขันคือเก่าครับ ฝากติดตามผลงานไปเรื่อยเด้อ นกต่อบ่เก่งคือเพิ่น พอมีไว้เล่นครับ